สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคมกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ คาวานี่กลับมาเสริมทัพแดนหน้าคึกคักกันใหญ่นะ ข่าวจากโจนาธานเชเลเกอร์รายงานว่าเอดิสันคาวานี่จะกลับมาลงซ้อมกับแมนยูไนเต็ดได้ในวันพฤหัสนี้ ส่วนท่านนายพานจะมีความฟิตทันฉากกับเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้หรือเปล่าก็ต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีนะครับเด็กผี ผีเตรียมปล่อยอามัดยืมตัวแต่ยังไงเจ้าตัวก็ยังอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกนะ ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมปล่อยอามัดดิเยโรปีกดาวรุ่งยืมตัวในซีซั่นนี้ โดยมีหลายทีมให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือ เอฟ ซี บาเซิล ส่วนตัวอามัดนั้นมีความต้องการที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป แต่ถ้าได้ไปฝึกวิชากับวินเฟสซาฮาก็ดีนะอามัดน้อย มหาเทพเปล่าไปฟาเมงโก้แฟนผีอย่าร้องไห้โฮกันนะ ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนและ โก ดอท คอม รายงานว่า แมนยูไนเต็ดและฟาเมงโก้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวอันเดรสเปเรล่าหนึ่งฤดูกาล โดยแมนยูไนเต็ดจะได้เงินค่ายืมตัวเปเรล่าเป็นจำนวนเงิน แปดแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือ หนึ่ง ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สิบห้า ล้านยูโร ยูเวนตุส Official ประกาศคว้าตัวมานูเอลโลคาเตลลี่อย่างเป็นทางการ ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่า ม้าลายยูเวนตุสได้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวมานูเอลโลคาเตลลี่เป็นเวลา สอง ฤดูกาลจากซาซูโอโล โดยมีออปชั่นสัญญาซื้อขาดที่ราคา สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร ทีมพรีเมียร์ลีกหมดสิทธิ์มิเลนโควิดไม่คิดย้ายมาพรีเมียร์ ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่านิโคล่ามิเลนโควิดไม่มีความคิดที่จะมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์หรือขุนค้อนเวสต์แฮม โดยคาดว่าเขาจะรับข้อเสนอจากต้นสังกัดอย่างฟิออเรนติน่าเป็นเวลา สอง ปีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ If you are Red Devil we are friend and family ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน สโลแกนของช่องที่บ่งบอกความเป็นพลพรรคปีศาจแดงอย่างเต็มตัว วันนี้มีมาให้สะสมกันแล้วกับแก้วเยติคุณภาพพรีเมียมราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแก้วกาแฟดีไซน์คลาสสิกเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท และพิเศษถ้าซื้อแก้วกาแฟบวกแก้วเยติแพ็คคู่เพียง สี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้น สั่งซื้อได้ที่เพจของช่องได้เลยครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า ฝากกด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เด็กผี